ครับผมนราธรเลิศสรวิทย์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการซื้อข้าวสารผ่าน foodpanda ที่โลตัสนะครับที่เทสที่โลตัสเอ็กเพรสนะครับ วิธีการง่ายๆเลย ให้เราไปที่แอปพลิเคชันมูมอนะครับ ซึ่งเราได้ซื้อคูปองของ foodpanda เก็บไว้ในแอปเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่ยังซื้อคูปองไม่เป็นก็ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ เข้ามาหน้าแอปแล้วให้กดไปที่คูปองของเรานะครับ รอสักครู่นะครับระบบกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ และเดี๋ยวเราก็กดไปที่คูปองอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเปิดคูปองมาใช้นะครับ ผมซื้อคูปองไว้ 150 บาทนะครับ กดไปตรงนี้ครับ และให้เรากดคำว่าเปิดใช้งานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ปากกาหายไปไหนอันนี้เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ โอเค กดเปิดเลยครับ และก็กดตกลงครับ กดตกลงครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายหน้าจอไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลัวลืมนะครับ แล้วก็เขียนด้วยนะครับ M M 150 P 3 Y G W F โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ตกลงแล้วก็เราก็ไปที่แอป foodpanda นะครับ แอปพลิเคชัน foodpanda ผมจะซื้อข้าวสารนะครับ ข้าวหอมมะลิ 5 กิโลนะครับ จาก Lotus Express ใกล้ๆบ้านเรานะครับ เข้าไปแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันยืนยันนะครับ ยืนยันตำแหน่งนะครับ และเราก็กดค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ ทีนี้ให้เราเลือก Shop นะครับ Shop นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเลือก Lotus Express นะครับรอสักครู่นะครับ Lotus Express นะครับ โอเค แล้วผมก็เลือก Tesco Lotus Express นะครับ โอเค เปิดเลยครับ และเราจะซื้อข้าวสารหรืออะไรก็ได้เราก็เลือกซื้อตามใจชอบนะครับ ข้าวสารอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ค้นหาข้าวสารให้เจอนะครับ ผมจะซื้อข้าวสารข้าวหอมมะลิ 5 กิโลนะครับ ราคา 159 บาทเองถูกมากๆเลย ของแท้ 100%นี่เจอแล้วนะครับ ข้าวสารนะครับ กดบวกตรงนี้เลยครับ กดบวกเลยครับ กดบวกเสร็จนะครับ ให้กดดูรถเข็นนะครับ ดูรถเข็นนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ราคาคือ 159 บาท มีค่าส่ง 5 บาทนะครับ ให้เราใส่ส่วนลดตรงนี้นะครับ ก็คือเอาโค้ดเมื่อกี้ที่เราจดไว้นะครับ มาใส่ส่วนลดตรงนี้นะครับ ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดของผมนะครับ MM 150 P 3 Y G W F นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ พอกดตกลงนะครับ เดี๋ยวระบบก็จะลดไป 150 บาท ก็คือคูปองที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับ แสดงว่าเราต้องจ่ายเงินสดให้ foodpanda 14 บาทนะครับ แล้วเราก็กดตรวจสอบที่อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค กดตรวจสอบนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ก็คือบขสพัทลุงนะครับ หลังบขสพัทลุง ยอดรวม 14 บาท กดดำเนินการต่อได้เลยครับ กดไปเลยครับดำเนินการต่อครับ เดี๋ยวระบบก็จะ โอเค ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ รับเหรียญภารกิจแพนด้าขาช็อปนะครับ โอ้ สุดยอดมาก ได้100คะแนนนะครับ ได้100แต้ม และสินค้าจะมาถึงเราภายใน 15-25 นาทีนะครับ สุดยอดมากๆเลย เราซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันของ foodpanda เราได้คะแนนคืนด้วย ส่งถึงบ้านด้วยครับ สุดยอดมากๆเลย หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามรายส่วนตัวได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ